เกิดอุบัติเหตุทางการเมือง มีการยุบสภาก่อนในส่วนของพรรคเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ยังไงทุกพรรคการเมืองต้องพร้อมครับ เพราะไม่มีใครบอกได้ว่า ยุบสภาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้พรรคไทยก้าวใหม่ก็ลงพื้นที่ทุกวันครับ และเราตั้งใจว่าจะทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ เราตั้งใจจริง ๆ ที่จะแก้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับ จากรากลึก รากลึกคืออะไร การศึกษาคนเราไม่มีความรู้ก็ไม่มีทักษะ จะไปหางานหาเงินได้ยังไง และรัฐปล่อยให้ประเทศไทยเจอวิกฤต น้ำท่วมทุกปีทุกปีอย่างนี้ ไม่มีทางเจริญหรอกครับ เงินเป็นล้านล้านหายไปกับอย่างนี้ วันนี้ผู้ว่านนท์ก็บอก วันนี้อบต.ก็บอกว่ามันไม่จัดการที่ต้นตอไม่ได้หรอกครับพรรคไทยก้าวใหม่มาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศจากต้นตอก็คือเรื่องคน แล้วจัดการเรื่องภัยพิบัติ จีนทำอยู่สองอย่าง จัดการกับภัยพิบัติ ยกระดับเรื่องการศึกษา เนี่ยแหละครับ ประเทศเขาเลยเปลี่ยนได้ เราตั้งใจที่จะก้าวใหม่ก้าวอย่างถูกต้องครับ
ตัวผู้สมัครนี่คือเราจะวางไว้ทั่วประเทศเลยหรือว่ายังไงบ้างคะ
เราตั้งใจทั่วประเทศครับ วันนี้มีคนมาสมัครเยอะทุกวัน เราสัมภาษณ์ทุกวันครับ เราตั้งใจจะส่งให้ได้ทุกจังหวัดจริง ๆ นะครับ
โอเคค่ะ